ดีครับ อยู่ที่สวนอีกแล้วครับผม วันนี้น้ำได้ทะลักเข้าสวนเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับ แล้วก็ พอสายๆหน่อยน้ำก็ <laughs> ได้เข้าสวนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกปรอยๆอยู่ สงคาดว่าน่าจะตกอีกทั้งวันครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนิดหนึ่งครับผมน้ำกำลังไหลเข้ามาเลยครับ <laughs> โอ้ น้ำไหล ดูข้างๆกันครับผม นี่ น้ำเริ่มทะลักเข้ามาแล้วครับผม อือหือ นี่ครับ ไหลมาตามถนนเลยครับผม ดู อืม ถนนก็ท่วมหมดแล้วครับตอนนี้ เหลืออยู่ฝั่งนี้นิดหน่อยเองยังไม่ท่วมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มา อยู่ที่สวนครับ เช็คน้ำ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็ไหลท่วม เข้าสวนแล้วครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ดูสิครับ เข้ามาเต็มๆเลยครับผม เนี่ย ผ่านถนนมาชิวๆเลยครับ น้องน้ำ เออ อืม ดูสิครับ น้ำเข้ามาแรงมากเลยครับ คาดว่าคืนนี้ถ้าฝนตกอีกทั้งคืนก็ เรียบร้อยเลยครับในสวนนี้ครับ อีกหน่อยก็เข้าสวนไม่ได้อีกแล้ว นี่เพิ่งเข้าน้ำเพิ่งมาได้ ไหลเข้ามาได้ชั่วโมงเดียวเองนะครับดูสิ เต็มเลย กั้นไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะมันนู่นยาวตามถนนไปถึงนู่นเลยครับผม
สวยงามสวยงาม
อืม
สวยงามมากเลย
<laughs> สวยงาม <laughs> ถนนน้ำ
โอ้ปลาซิววิ่งแล้วนี่
ไหลผ่านถนนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาซิวมาใส่ดีกว่าเว้ย
อืม เอามองมาใส่ปลาซิวไป
ไอ้พวกดูอ่ะ เห็นไหม ให้เขาขุดแล้วมันเป็นอย่างนี้ไอ้ของเขาต้องใส่ทำไมนะหรือไม่ซื้อไป วางอะไร วางได้มันก็มันไหลมันไหลตรงนี้
มันไหลมันไหลลงไปนู่น
อันนี้นะ
เออ
ไหลหมด
ไหลสิ
รู้เอาปลาซิวมาใส่บ่อเนาะ ใส่ไม่ข้างเลยแหละ วิ่งมานี่แล้วเนาะ
เนี่ย
ผมมาเขาด้วยไปบอกผมนอนด้วย
มันมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
บอก
เออ
ผมดูเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่วมได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
โอ้ไปหาเอาปลาซิวมาเลี้ยงก่อน
ดูดิ อีกสักพักหนึ่งก็เต็มสวนน่ะ
ฮะ
อีกสักพักหนึ่งก็เต็มสวนน่ะ
ทำไงล่ะพี่เอ้ย
มาธรรมชาติเนาะ ฝนตก
มันไม่ใช่เนี่ย มันดูว่าแบบถนนทางนู้นก็
ทางโน้นสูง
นู่นน่ะไหลมัน ไหล
ทางนู้นมันสูง ไอ้ตรงถนน ไอ้คอนกรีตนี่มันต่ำ
มันมาจากทางตะวันออกเนาะ
นั่นแหละ ฝนตกเมื่อคืนเขาก็ปล่อยกันมาเต็มอ่ะ
เขากำลังหว่านข้าวด้วยแหละ
อืม ตามนาข้าวเขาก็ปล่อยมาอย่างเดียว และตรงนี้มันเป็นที่รับน้ำอยู่แล้ว
ไป
อันนี้ก็ได้แต่ทำใจ ทำยังไงดี ดูตรงนี้เต็มแล้ว ต้นไม้ จะตายหรือเปล่า เดี๋ยวต้องติดตามดูต่อไปนะครับผม ฝนก็ยังลงเม็ดมาเรื่อยๆ ตามธรรมชาติของน้ำครับ ตรงไหนต่ำก็ เขาจะไหลไปตรงนั้นแหละ สู่ที่ต่ำ พอไหลเข้าแล้วก็ออกยาก เข้าแล้วออกยากครับน้ำ ต้องสูบออกอย่างเดียว อืม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ